แอดมินชื่ออะไรคะ
อสูรฟ้าครับผม
อสูรฟ้า
แมนครับผมพอดีผ่านมาก็เลย
ฟ้า
แวะไปคำชะโนดก็เลย
มาเบิ่ง
อ๋อ
มาแวะแวะลุงหาลุงพลลุงพลเราอยู่มาผมหัวเพื่อน
อ๋อ อ๋อ นี่แอดมินนะคะ
อ๋อ
โอ
อัน้นี้
มินตัวยงเลย
หล่อมากเลยนะ
รอ
เรายัง
บ่ให้ทายกับทายนั่นแหล้วรอป่านนี้เนาะ
คุณชยาพันธ์สวัสดีค่ะมาป่านนี้แล้วเนาะนะคะ
โอ้
ไม่ได้นะคะ
มาถึงบ้านลุงแล้วโอ้ย
ถ่ายถ่ายได้อยู่บ่ถ่ายรูปได้บ่ครับ
ได้ค่ะได้
ทายได้หมดค่ะอืม
ถ่ายได้เลยบ่
ได้ค่ะ มักมุมไหน
ทายได้
ไหวก็ได้แล้วพวงมาลัย
มักใส่กับไปทายได้
อ้าวไหวก็ได้
เอ๊ะป้าคำใสเราไปใส่
อ๋อ
ป้าคำใสกับอยู่บ้านนั่น
เอามามาแล้วขับรถแล้วขับรถออกไป
บ้าน บ้านคุณพงบ่
ค่ะแมน
ป้าคำใสกับไปส่งของแล้วเนาะ
ตอนลุงพลอยู่เนาะ
ลุงพลเหรอคะ
ค่ะ
เบิ่งทางนั้นลูก
น่าจะอยู่นะ เพราะว่าพี่เอ็นน้ำเพิ่งการทำงานเนี่ย
อืม
ช่างพงนะ
อันนี้ผู้ใดนำ
สวัสดีคุณชมฝนนะคะ
นั่น
สวัสดีคุณกนพรค่
เอาผมอะไร
โกโกไลแล้วก็พี่แดงแล้วก็
ะ
พอดีไป
พี่ลาวัน
ไปคำชะโนดแล้วก็ว่าลงมากับไปเตาง่อยกันเลยมาแวะมาหาลุงพลหน่อย
อ๋อค่ะ
พอดีเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
อยู่อยู่ใส่คะนี่พักอยู่ใส่คะนี่จังหวัดใด
ตอนยกคนละ กรุงเทพเจ้าคนบุรีรัมย์
<laughs>
โอ้ยอยู่
อ๋อ
ครับ
ค่ะ คนบุรีรัมย์นะคะ
เอเชีย
เสียสยาม
เอเชียหนึ่งหรือไทยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเลี้ยวเห็นเลี้ยวว่าสั่น
เอฟซีตัวย่งรูปรอขึ้นอย่างนี่เนาะ
ต้องรูปรอเด้อใส่เสื้อตัวนี้บ่
นึกว่าไอ้ ถ้าถ้าอยู่ถ้าบ้านอยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่อำเภอประคำ
พระคำ
อยู่เลยนางรองไปนิดนึง
อ๋อนางรอง
อ๋อ
ใช่ครับว่าลุง
อันนี้คือผ่านมาคะผ่านมา
พาผ่านมาแล้วลูกลูกชายก็ตั้งใจมั้งให้
อ่า
ขับรถมาจากกรุงเทพอ่ะ
มาจากอำเภอนางรองเนี่ยนะ
อ๋อ
ใช่ฮะมาจากกรุงเทพแล้วจะไปอำเภอนางรอง
มันก็ใกล้นะ เออมาอำเภอนางรองแล้วนางรองมานี่
มาก็ไม่ใช่แวะบ้านนะมานี่เลยคำชะโนดก่อนแล้วก็
อ่า
เออออกคำชะโนดอยู่นี่
ครับแล้วก็ไปไอ้
อุดรอะไรนี่
นครพนมมาเช้า
อ๋อนครพนม
อ๋อ แล้วเป็นแล้ว
ครับแล้วก็มาเตางอย
แล้วเพิ่นได้บอกพ่อบอกว่าเพิ่นได้เป็นแอดมินอหย่างจังซี่
บอกเลย
อ๋อ นะคะ
ชอบเข้าข้างอยู่
อ๋อ ใช่ค่ะ พี่เยนดี้นะคะ ตอนนี้ลุงก็ออกมานะคะ
ลงมา
ออกมาถ่ายรูปนะคะ คุณพ่อบอกไปวะไปถ่ายแม่ ไปถ่ายเลยค่ะคุณพ่อ นะคะ เราก็จะไปดูด้วยนะ อ่ะค่ะ อ้ายตอนแรกหนูว่าจะเรียกคุณพี่อยู่ <laughs> ว้าวนะคะ อุ้ยอุ้ยขอขอดูหน้าเต็มๆก่อนนะคะ ว้าวเอาคุณพ่อไปเลยค่ะ
พ่อครับ
ไปกับลุงพล
อ่า
ว่ายืนห่างได้จังหวะอะไรเดี๋ยวมันที่จะมากันอีก
นี่ค่ะ
ว่าอะไรอะไร
ครับผม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว
ลุง
ลุง
เริ่ม
<laughs>
ว่า
ใช่ค่ะ มีของมาฝากลุงด้วยนะคะ
ชอบอัศจรรย์ชอบลุงพลเพิ่น
อ่า
มาจาก
เออจากกรุงเทพแต่ว่าเป็นคนบุรีรัมย์แต่ยังบ่ทันได้แวะบ้าน
อืม มาจากกรุงเทพนะคะ
ครับผม
อ่า
ได้หยัง
บอกว่าลุงมัน คุณอาทิตย์สวัสดีครับผม ครับผม
เอฟ ซี เขาฟังนะสบาย คืนคืนนะสั่น
ช่วยกันหลายคนนะ
อ่า
เอฟ ซี มาหาลูก
อันนี้เป็นทาง เอฟ ซี เป็นทางแอดมินนะคะ
ครับ
เป็นทั้ง เอฟ ซีเป็น
แอดมินด้วย
นะช่อง
แผ่นดิน
เป็นแอดมิน
ก็ช่องเอเชียร์สยาม ครับผม
อ่ะ
ช่องเอเชียสยามเอาโอเคครับผม
แป๊บนึงค่ะ อ่า
เป็นทั้ง เอฟ ซี เป็นทั้งแอดมิน
ใช่ แอดมินด้วย
แอดมินด้วยครับผม
แอดมินช่องไหน
ค่ะ
แล้วก็เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกช่อง
อ่
นะ
แต่ว่าแต่ว่าเป็นแอดมินนะแอดมินนะช่อง
า
อะไรน้องอะไรน้องสาว
แอดมินช่องไหนมั่ง
อ๋อ
ชื่ออะไรนะชื่อช่องชื่อ
<laughs> แอดมินมา อ่าหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วค่อยถาม
ชื่อ
เดี๋ยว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 เพิ่นบอกเนี่ย
ขอบไปเลย
ว่าหนูหนูหนู
รู้รู้เคยเก็บไว้
มันก็จะประมาณสายฟาดเนี่ยนะ
แล้วใครว่าใครว่าเก็บไว้เนี่ย เก็บไว้
ขอขอขออีกรอบนะคะ
ครับผมครับ
อ่าแอดมินช่องไหนคะ
อ่า แอดมินเหรอครับแอด ไม่รู้จะพาดพิงหรือเปล่าเนาะผมก็เป็น
ค่ะ
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
อ่าแอดมินช่องเอเชียสยาม
อ๋อ
Channel แล้วก็ เอฟ ซี แอดมินช่องหนึ่งและไทย Channel
ค่ะ
แล้วก็เป็นแอดมินช่องอาญา My Story ครับผม
ค่ะ อ๋อ
ครับผม พอดีเดินทางมา ก็มาเที่ยวสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
คำชะโนดไปไหว้คำชะโนดเสร็จแล้วก็
อ๋อ
เดินทางไปที่อ่า ท่าพนมเสร็จแล้วก็กลับมาเต่างอยแล้วก็เลยมาแวะบ้านลุงพลก็ตั้งใจจะมาหาลุงพลอยู่แล้วครับผม
จ้า <laughs> ค่ะ
ครับ มีอะไรต่ออีกไหม
พี่ก็เขินพี่ก็เขินพี่ก็เขิน
<laughs> เนี่ยค่ะ
เกิดครับเกิดผมว่าติดตามทุกช่อง
ชื่อ ชื่อ ชื่อพี่อะไรเหรอคะ เอฟ ซี ถาม
อสูรฟ้าครับอสูรฟ้า
อสูรฟ้านะคะเอฟ
ครับผม
ซี อ่า
ใครรู้จักบ้างครับ
ใครรู้จักบ้างคะ ชื่ออสูรฟ้านะคะ
<laughs>
อ่ะ <laughs> ค่ะนะคะ
ครับผมอสูรฟ้านะครับ
ค่ะนะคะ ฝาก ฝากพี่กดไลค์ด้วยนะคะ ช่องมุกตาพาเพลิน
ครับผมที่ติดตามครับผม
ป้าสนับสนุนด้วย
ค่ะมุ
แดงสมรผมติดตามอยู่แล้วครับติดตามทุกช่องแล้วมือถือติดตาม
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ๋อค่ะ
ครับนี่ครับลุงแดงครับผม
มาทำงานเดี๋ยวตัด
งานไปครับดู
ครับมีอะไรอีกไหมครับ
อ่า มีใครจะถามอะไรไหมคะ
ไปครับพี่โจ้ครับผม
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้ว
ครับ
ขอใช่ค่ะ
ครับผมครับผม
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
กลับแล้วนะครับผม
ใช่แล้วนะคะ
ครับผม
ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะคุณพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ไปทางไหน
ไม่รู้จะไปทางไหนใกล้
ไม่รู้จะไปทางไหน <laughs>
จะไปไหนกันแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะถามก่อนว่าไปไหน
กับบุรีรัมย์
ไม่
จะไปมุกหรือจะไปสกล
จะจะไปบุรีรัมย์จะไปบุรีรัมย์ก็ก็ไปทางนี้ได้
ค่ะจะไปบุรีรัมย์
กลับไป
ไปอ่าเขาวง
เขาว่างอ่ะ
พอออกปุ๊บไปเลี้ยวซ้ายเลย เข้าเขาวงเลยแล้วก็ออกไปนู้น
อ๋อ
ทำอะไรทางนู้นเลย ออกซ้ายไปอีกออกซ้ายไปเรื่อย
ไปนี่มันจะไกล
ไป
ไปทางเดิมไปทางนี้ค่ะ
โอ้เสียง
มัน
ย้อนไปทางนี้เลยใกล้อะ
มันใกล้กว่า
ทางนี้มันไกล
เราไม่ต้อง
คน
เราไม่ต้องขึ้นเขาอีก
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ๋อ
ตรงอย่างเดียว
ซ้ายเลยมันมีสามแยก
อ่ายังตกลงเส้นทางกันไม่ได้เนาะนะคะ
มันสามแยกเราไม่ต้องเลี้ยวนะสามแยกไปเต่างอยเราไม่ต้องเลี้ยวเราเราไปทางซ้ายเราตรงไปทางนี้เลย
กลับอันนี้
ไปทางนี้เลยออกซ้ายเข้าเขาวง
เราตรงอย่างเดียวห้ามเลี้ยวขวานะ
ครับครับ
ไปถึงสามแยกห้ามเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวมันจะไปส